ค่ำฝนตกพรำพำค่ำคืนนี้เรามาชมขุนศึกแห่งเมืองแพรกศรีราชา พระสันหรือว่าพระเมืองชัยนาทพิมพ์ต่างๆที่ชมอยู่ทั้งหมดนี้เป็นพระของเมืองชัยนาทหรือว่าโบราณชื่อว่าเมืองแพรกศรีราชาพิมพ์ต่างๆเช่นว่าพระลีลาสันนะอันนี้เป็นพระลีลาสันพิมพ์ต่างๆแบบต่างๆเนื้อชินเงินและเนื้อดินเผา และก็ <coughs> พระยอดขุนพลพระยอดขุนพลซุ้มระฆัง หรือจะเรียกว่าซุ้มประตูอะไรก็แล้วแต่นะ ก็เช่นกันเป็นของกุไทยย่านนะจังหวัดชัยนาท ส่วนอันนี้เป็นซุ้มปกโพ กุไทยย่านชัยนาทเช่นกันนะ ลักษณะพุทธศิลป์นั้นคล้ายคลึงกันมากสองพิมพ์นี้ก็คือพิมพ์ซุ้มประตูหรือว่าพิมพ์ซุ้มเรือนแก้วหรือจะเรียกยอดขุนพลก็ตาม แล้วก็เป็นพิมพ์ปกโพนะ พิมพ์ปกโพนี้องค์พระจะตื้นกว่า ส่วนอันนี้เป็นพระสันนั่งข้างเม็ดนะสันนั่งข้างเม็ดพิมพ์ใหญ่ แล้วก็มีพระสันนั่งอันนี้จะเรียกว่าพระสันนั่งเนื้อชินเงินทั้งหมดนะ แล้วก็มีพระสันนั่งไหลยกแบบต่างๆนะ สันนั่งไหลยกนี่ก็มีหลายพิมพ์ และกระทั่งเนื้อดินนะเป็นเนื้อดินเผาก็เป็นพระสันนั่ง อันพระเมืองสันหรือว่าพระเมืองชัยนาทนี้อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ ในทางคงกระพันชาตรีมหาอุดนั้นก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าพระเมืองอยุธยาลพบุรีสุพรรณบุรีหรือเมืองอื่นๆเลย อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์เด่นชัดเป็นที่กล่าวขาน นั่นก็คือเรื่องของความคงกระพันชาตรีนี่นำหน้าเลยนะเรียกว่ามีพระเมืองสันองค์เดียวติดตัวนี่ปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอนนะแล้วแต่ว่า จะเป็นพิมพ์ไหนก็ตามมีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์นะเสมอเหมือนกันหมดทุกพิมพ์